ขอเจริญสุข กับศรัทธาญาติโยม พี่น้องศรัทธานาบุญ ทั้งบ้านป่างิ้ว และก็ต่างบ้าน ต่างจองที่เข้ามาร่วม ในการประกอบพิธีกรรม ในการไว้อาลัยให้กับ จิตวิญญาณของไอ้บุญธรรมอุ่นเรือน ที่ได้ถึงแก่ล่วงลับดับขันธ์ ซึ่งคำลบเมื่อคืนนี้เป็นคำลบสุดท้าย ในการที่ทางท่านเจ้าภาพ ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศล มาอยู่หลายคืนหลายวันด้วยกัน โดยเฉพาะคืนนี้นั้น ได้มีครอบครัวของ พ่อลุงอินทาหินสวน ครอบครัวของนายทวีอุ่นเรือน เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ได้นิมนต์ตนตัวแห่งอาตมาภาพ มาแสดงพระธรรมเทศนาในตอนกลางคืนเป็นคำลบสุดท้าย ในการจากไปของไอ้บุญธรรมอุ่นเรือน อายุ 58 ปี ได้ถึงแก่ล่วงลับดับสังขาร พี่น้องศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน การเป็นการตายเมื่อมันบังเกิดขึ้นแล้ว บ่ว่าจะกับครอบครัวใด บ่ว่ากับบ้านใด บ่ว่ากับที่ไหน ย่อมนำความโศกเศร้าให้กับ ต่างผู้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา โดยเฉพาะคนในครอบครัวของคนที่ได้ล่วงลับดับขันธ์ หมู่เฮานี่ยังมี ที่บ่มีการสูญเสียมาเป็นเกียรติ ในการบำเพ็ญกุศลศพของท่านผู้วายชน เจ้าก็หามานึกถึงตะกี้ถามไอ้เพชรว่าศพไผ เพิ่นก็บอกว่า ศพไอ้ธรรม แล้วก็ถามว่าไอ้ธรรมไหน ถามว่าไอ้ธรรมอ้วนบอก ก็แปลว่าไอ้ธรรมที่ เคยแต่งลูกแก้ว เขาก็บ่ฮู้ก็พอถามไปก็บ่ได้ถามพ่อว่าศพไผ พ่อก็บอกว่าศพหลานเนี่ยตุ๊ก เขาก็บ่ได้สืบพ่อเพิ่นสักคำว่า เป็นว่าศพไอ้บุญธรรม คนเฮานี่นะท่าน เจ้าอู้บ่เหมือนเดี๋ยวก็เตะทำ ความเป็นคนของคนเฮานี่ บอกว่าจะยากดีมีจน จะลอยล้นฟ้า จะยากจนแม้แต่ยาจกคนขอ สิ่งทั้งหลายตั้งปวงหมู่นี้นะท่าน มันบ่ได้เป็นการบ่งบอก ว่าคนที่มีเต้าอั้น คนที่ดีเต้าอั้น เกิดที่ดีพร้อมเต้าอั้น เป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีกับบ้าน เป็นคนดีกับครอบครัว คนจะสูง คนจะต่ำ คนจะหล่อ คนจะขี้เหร่ ก็บ่ได้เป๋นเหตุหื้อว่าคนนั้นเป๋นคนตี้ดีพร้อม บางทีก็เกิดมา รูปสมบัติดีพร้อมหมด 32 ประก๋านครบ ปายบ่ปอได้อำนาจวาสนาป้อแม่เป๋นคนมั่งคนมี เป๋นเศรษฐีก็ว่าได้ แต่สิ่งเหล่านี้จะไปกึ๊ดว่ามันเป๋นก๋านบ่งบอกว่าบุคคลผู้นั้นจะเป๋นคนดี มันยังบ่ใจ้ ในตางพระศาสนานั้นเปิ้นบอกว่า คนดีมีอยู่ประเภทเดียว บ่เกี่ยวกับสูง บ่เกี่ยวกับต่ำ บ่เกี่ยวกับดำ บ่เกี่ยวกับขาว บ่เกี่ยวกับมีหรือว่าบ่มี ในตางพระศาสนามีอยู่กำเดียวคือ เปิ้นบอกว่า คนฮู้คุณคน คนเฮาตึงวันนี้ถ้าว่าเฮาจะมานึกเถิงว่าความเจริญตี้มันบังเกิดขึ้นกับเฮา ต๋ามหลักแล้ว เฮาน่าจะเจริญตวยมันไป บ่าเดี่ยวนี้มันเจริญเกินกว่าตี้มันเจริญอยู่ใน ณ ปัจจุบัน กี้อู้มาตวยไอ้สมเพชรว่า คนเฮานี่เนาะ ไอ้เพชรเนาะ บ่าเดี่ยวนี้บางทีเฮาอยู่ตวยกั๋น 5 ปี๋ 10 ปี๋ เฮาก็บอกว่าเฮาฮู้ใจ๋กั๋นละ ว่ามันเป๋นคนดี เถิงท้ายตี้สุดมาเกี่ยวกับผลประโยชน์ เลิกลากั๋นก็มีนัก เกลียดชังกั๋นก็มีนัก ฆ่ากั๋นต๋ายก็มีละ สิ่งเหล่านี้มันบ่ใจ้ว่าเป๋นบ่งบอกว่าคนเฮาดีเตี้ย นั้นในตางพระศาสนาเปิ้นบอกว่า โยมได้ยินกำว่าตุ๊เจ้าต๋นใดเปิ้นก็อู้กั๋นกำว่ากตัญญู กตัญญูนี่คือมันเป๋นเครื่องหมายของคนดีในตางพระศาสนาพุทธเฮา ใผเป๋นคนกตัญญู กตัญญูแปลว่าก๋านฮู้คุณ ถ้าใผก็จ้างเต๊อะ ตี้มีคุณกับเฮา เริ่มตั้งแต่บิดามารดา ครูบาอาจ๋ารย์ ถ้าลูกศิษย์คนใดสมมติว่าครูบาอาจ๋ารย์จบแค่ ป.6 ส่งลูกศิษย์ไปเฮียนเถิงเป๋นมหาปริญญาเก้าประโยค แต่ต้านก็จะไปกึ๊ดว่ามหาปริญญาเก้าประโยค มันเป๋นคนดีเตี้ยเน่อ จะบอกไว้ก่อน แต่ถ้าว่าเก้าประโยคของเขานั้นเถิงด็อกเตอร์ก็จ้างเต๊อะ แต่มันมาล้างครู มันมาดูถูกครู มันมาย่ำยีครู มันบ่นับถือครู ในตางพระศาสนาเปิ้นก็ตัดสินความมันเลยว่าความว่า มหาเปรียญคนนี้เป๋นมหาเปรียญตี้บ่ดี บ่เจื้อก็ไปถามตุ๊เจ้าตี้ไหนก็ได้ ฉะนั้นเครื่องหมายของคนดีของเฮาเนี่ยเปิ้นว่าคนกตัญญู แล้วกตัญญูตุ๊เจ้าจะอู้อยู่สามประเด็น นึ่ง กตัญญูต่อวัตถุ สอง กตัญญูต่อบุคคล สาม กตัญญูต่อตนเอง กตัญญูต่อวัตถุ เอาง่ายตี้สุด บ่ต้องกึ๊ดหยังนัก นึ่ง เต็นท์ สอง เก้าอี้ตี้ตั้งนั่ง ถ้าคนเฮาถ้ามันจะเนรคุณน่ะ เก้าอี้ตี้เปิ้นแป๋งหื้อมันนั่ง มันก็จะโยกไปโยกมา ไม่ว่าก็จะเก้าอี้ป้อนะ ก็จะกึ๊ดว่าจะเยียะ แต่ถ้าเฮานั่ง เฮาฮู้คุณมันว่า เออ เปิ้นอุตส่าห์แป๋งหื้อเฮานั่ง เฮานั่งดีๆ จะไปโยก วันพูกหลังจากเอาไอ้ธรรมออกไป เฮาเจ็ดก่อน แล้วเฮาทำความสะอาดเรียบร้อย เอาไปส่งหื้อวัดเข้าตี้เก่า อันนี้เปิ้นก็ว่ากตัญญูต่อวัตถุ เต็นท์ก็เหมือนเดียวกั๋น วันนี้ฝนมันตก เกิดว่าวันพูกฝนมันบ่ตก ต๋อนเอาไอ้ธรรมออกไปบ้าน ไอ้คนอยู่ตังบ้านก็ขัดใจ๋ ร้อนเต็นท์ ก็หื้อมันเหมือนอย่างเก่า เปิ้นตกจะใดก็หื้อตกจะอั้น แข้งขาอันใดเปิ้นเอาไว้จะใด สัดส่วนเปิ้นเอามัดกั๋นอย่างใดก็ต้องมัดจะอั้น เอาไปส่งตี้ไหน เฮาก็ต้องไปเอาตี้ไหน ก็ต้องไปเอาไว้ตี้หั้น อันนี้ขั้นต้นว่าคือกตัญญู บ่ใจ้ว่าเอาของหมู่บ้านนี้ เอาไปส่งหมู่บ้านปู๊น คนเอาบ่ใจ้คนเดียวกั๋นก็จ้างเต๊อะ แต่อยู่ตี้เจ้าภาพต้องดูแล อันนี้คือขั้นต้นนะ กตัญญู แม้แต่อาสนะตี้พระเจ้าพระสงฆ์นั่งนี่ก็เหมือนกั๋น เปิ้นก็แป๋งหื้อนั่งอย่างดี ตุ๊เจ้าก็นั่งตึงดิ้นบ่ท้วงไปไหน ตึงบ่คุดคัด ก็เพราะว่าหยัง ต๋ามธรรมดาเปิ้นหื้อเฮานั่งนี่ ก็เป๋นตี้จัดหื้อกับพระเจ้าพระสงฆ์องค์นี้ ตี้เปิ้นมาเทศน์มาสวด ถ้าเฮานั่งอย่างเฮาฮู้คุณเปิ้น เฮาก็แปลว่าเฮาฮู้คุณในด้านของวัตถุ แม้แต่รถราตี้เฮาขี่ก็เหมือนเดียวกั๋น บางทียืมรถคนอื่นเปิ้นไปฮับพระ ยืมรถคนอื่นเปิ้นไปตางของ จะเอารถคนอื่นเปิ้นบุกอย่างใดก็ได้ ไปขึ้นตี้ไหนก็ได้ บ่ใจ้รถเฮา ถ้าอย่างอั้นก็แปลว่าคนบ่ฮู้บุญคุณวัตถุ ก็เป๋นคนดีในตางพระศาสนาบ่ได้ นั้นสุสานป่าเหี้ยวป่าจ๊า ตี้เปิ้นอุตส่าห์สร้างไว้หื้อรองรับกับคน บางตี้บางตางนี่นะ ท่าน พัดลมบ่แป๊ฮอดซื้อ อันมีคนหวังดีเอาไปเก็บหมด เวลาศพเปิ้นเอาไปก็บอกเอามาใส่ให้เปิ้น ก็แปลว่าหายไป เมื่อก่อนนี่ตามบ้านพระเจ้าเขาตุลุงสอนก็เคยว่านะเพราะมาติดแล้วปะ มาลุนนี่มาได้เนอะตุลุงว่าติดไปแล้วเพราะ ติดไปให้มันดี ให้มันเย็นแก่คน คนที่บอกโง่กูลเนี่ยก็ไปร้อนเอาของเปิ้นหมดหันในทีวีก็ ติดวันนี้วันผู้หาย มันก็มีนัก สุสานป่าจ้าเป็นที่สาธารณประโยชน์ คนกู้คนเมื่อหมดบุญหมดวาสนาพี่น้องเขาถึงได้ไปนั่ง ลบแดดลบฝนกันอยู่ฮะ มันเป็นที่สุดท้ายของหมู่เฮาบางห้องนี่ บักกตัญญู เอาครัวเอาของออกมาถึงที่เผาเรียบร้อยเตียวออกมาหมด บักเก็บบักเพี้ยวบักเมียดบักกวาด บักเก็บขยะ เอาไปทิ้งต่างหาก นี่ก็แปลว่าบ่ฮู้คุณ บ้านจองเขาก็เหมือนเดียวกัน ถ้าเขาได้ก็อยู่ เขาบ่ฮู้จักเพี้ยว เตียวเสียบ่ไว้เป็นตีเป็นตางเอาวางหันตีนั่นตีนี่บ่เป็นบ่อนเป็นข้างเป็นข้าวแม้แต่ถ้วยจอน เขาบ่จัดระบบระเบียบมาละ มันก็แปลว่าเขาบ่ฮู้คุณของที่เขามีอยู่ อันนี้คือด้านวัตถุ ในคนว่ากตัญญูต่อวัตถุก่อนเริ่มต้นเนี่ยมันง่ายที่สุด ของอันใดมีคุณกับเฮาฮื้อฮู้คุณมันก่อน สอง กตัญญูต่อบุคคล กตัญญูต่อบุคคลนี่ก็ง่ายเข้ามาแถม เช่นว่า หูคุณของพ่อแม่ คุณของญาติพี่น้อง คุณของคนที่เปิ้นฮื้อเฮาก่อน อย่างว่า เฮาได้รับการช่วยเหลือเจือจุนจากเปิ้น แม้แต่ครั้งเดียวน่ะเฮาก็ลืมคุณเปิ้นมาได้ ต้องพยายามที่จะต้องพยายามชดใช้ หรือว่า ตอบแทนเปิ้นฮื้อได้ ถ้าเฮาถือว่าเปิ้นฮื้อเฮาเรียบร้อยเฮาก็จำเป็นต้องไปหาเปิ้น มันก็ได้แค่นั้นฮะ คำว่ากตัญญูมันก็หายไปในส่วนของบุคคล แล้วก็แถมอย่างหนึ่ง กระชับเข้ามาแถม กตัญญูต่อตนเอง ตนเองนี่ก็คือชีวิตของหมู่เฮาเนี่ยของใครของมัน หนึ่งเฮาบ่ทำลายมัน บ่ทำอัตนิบาตกรรม จะมีเรื่องปานใดก็จ้างเถอะเฮาบ่ทำ จะเนี่ยจะได้ให้ร่างกายเฮาอยู่ดีมีสุขเฮาก็ทำ จะเนี่ยจะได้ให้ร่างกายเฮาบ่เจ็บบ่เป็นเฮาก็เนี่ย บ่ใจ้ว่าคอยหื้อมันจะเจ็บจะเป๋น บ่ยุกบ่ยา ก็แปลว่าเฮาบ่ได้กตัญญูต่อตนเอง แล้วคนเฮานี่ส่วนใหญ่มักหื้อกำลังใจ๋กับคนอื่น บอกหื้อคนอื่นเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อคนอื่นได้ แต่คนส่วนน้อยนักนะ ตี้จะเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับตั๋วเก่า คนบางพ่องนี่ ร่างก๋ายก็ร่างก๋ายเต๊อะ จิตใจ๋ก็จิตใจ๋ แต่บ่เกยหื้อรางวัลกับตั๋วเก่าสักเตื้อ ก็คือกึ๊ดหื้อตั๋วเก่าดีอย่างเดียว บางพ่องก็กึ๊ดทำลายประหัตประหารชีวิตตั๋วเก่า นี่ก็แปลว่าเฮาบ่ได้กตัญญูต่อตนเอง นั้นรวมความว่ากตัญญู ถ้ามีกับบุคคลใดใผคนนึ่ง บ่ว่าจะเป๋นนับเนื่องตั้งแต่ละเอ็ดละอ่อนขึ้นไป จะเป๋นผู้ใหญ่มากมากดี จะรวยล้นฟ้าเป๋นใดก็ต๋าม ถ้าขาดข้อนี้ข้อเดียว ของหมู่นั้นมันอยู่บ่ได้ เปิ้นว่ามันขาดความเย็นเลย กตัญญูตกใส่ตี้ไหน ต้านก็ผ่อเต๊อะ เหมือนมันเย็นอยู่ตี้หั้น นั้นความว่ากตัญญูเนี่ย ในตางพระศาสนา ตุ๊เจ้าต๋นใดเปิ้นก็เอามาอู้ แต่ภูมิปัญญาตี้เปิ้นจะอธิบายนะ บางพ่องเปิ้นก็มีภูมิปัญญาของเปิ้นเด็ดนัก แต่รวมความแล้วมัน รวมความมันอยู่อย่างเดียวอะ คือเปิ้นมีคุณกับเฮา และเฮาต้องตอบแทนคุณเปิ้น แต่เยียะ จบละ บ่ใจ้มีปัญหา อย่างอ้ายบุญธรรมเนี่ย ตี้ศพตี้เข้ามานี่ก็เหมือนเดียวกั๋น บางพ่องก็ต้องได้รับก๋านจ้วยเหลือ บางพ่องก็ได้ อ้ายธรรมเปิ้นก็เกยจ้วยมาก่อน ภรรยาเปิ้นก็ต้องได้จ้วยเหลือเกื้อกูลกับหมู่เฮามาก่อน อย่างน้อยตี้สุดก็สังคมบ้านเฮา เฮาละกั๋นบ่ได้ จ้วยเหลือเกื้อกูลกั๋นแต่ละคืนแต่ละคืน จ๋นเถิงคืนสุดท้ายวันนี้ ก็ตั้งแต่นอกปู๊นเข้ามา เจ้าก็ว่า เอ๊ะ บ้านอ้ายธรรมหลังใด อ้ายเพชรบอกว่าเข้าไปแถมหน้อยเดียวเต๊อะตุ๊ ก็แปลว่า เอา บ้านหลังนี้เฮาเกยเข้ามาตางในนี่ นั้นรวมความแล้วหื้ออยู่อย่างเดียวว่า คนเฮานั้นจะดี บ่ใจ้อยู่ตี้มีอย่างเดียว ถ้าคิดว่ามีแล้วดี ผิด มีได้ มันก็หมดได้ แต่ถ้าเป๋นกตัญญูฮู้คุณคนนี่นะ บ่มีวันหมด คนนับถือกำอู้กำนี้นะ จะไปตี้ไหนก็ได้ จะไปตกหล่น จะไปค้างตี้ไหน มันก็ตึงมีของจ้วย ก็ต้องยึดเอากำอู้กำนี้กำเดียวเต้า ตุ๊เจ้าตึงวันนี้ก็ยึดเอากำอู้กำนี้กำเดียว ว่า เออ อย่างน้อย สิ่งตี้ตุ๊เจ้าเปิ้นหลอมหล่อตุ๊เจ้ามาตึงมื้อตึงวันเนี่ย ตี้อยู่ได้ตึงวันก่อสร้างห้างแป๋งจ้วยเหลือวัดวาอาราม เจ้ากึ๊ดอยู่อย่างเดียวว่า สิ่งตี้คนตี้หื้อเฮาก็คือ ครูบาอุ๊ยเปิ้นเกยหื้อไว้ก่อน ก็ตอบแตนเปิ้น ถึงแม้จะมรณภาพไปเป๋น 10 กว่าปี๋ เกือบจะไปได้ 14 15 ปี๋ ก็ตึงบ่ลืม ก็ต้องพยายามคิดอยู่เสมอว่า อันนี้คือคนตี้มีคุณกับเฮาก่อน ก็นึกอยู่ตลอด นั้นก็อยากจะหื้อต้านตังหลายนึกเหมือนกั๋นนะ ใผมีคุณกับเฮาก็หื้อนึกเถิงบุญคุณเปิ้นหั้นไว้ แล้วเฮาก็จะบ่ตกต่ำ นั้นถือโอกาสเมื่อคืนวันนี้ได้อู้ได้จ๋ากับปี้น้องศรัทธาญาติโยม ได้เต้าอี้ แล้วก็ตุ๊เจ้าก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาหื้อปี้น้องศรัทธาญาติโยมได้สดับรับฟังกั๋นแหม โดยเฉพาะค่ำคืนนี้ เจ้าได้นำธรรมผูกนึ่ง ปี้น้องศรัทธาก็ลองฟังดูก็แล้วกั๋นว่า มันได้ประมาณไหนพ่อง แต่ว่าก๋านแสดงธรรมของตุ๊เจ้านั้น บ่มีเจตนาไปว่าหื้อใผ ว่าไปต๋ามธรรม ถ้าว่ามันผิด ก็ต้องไปผิดตี้มหาทวีเขียนแก้ว บ่ใจ้ผิดตี้กำอู้ตุ๊เจ้าเตศน์ เพราะว่าตุ๊เจ้าก็เตศน์ไปต๋ามตี้เปิ้นเขียน บางพ่องว่า ตุ๊เมื่อคืนนี้หยังปากเจ็บ เฮาก็มาสังเกตดู โอ้ กูไปเจ็บตี้ไหนนะ ธรรมตี้ตุ๊มาเตศน์เนี่ย ใค่เจ็บไปหมด เอา ถ้ามึงว่าเจ็บก็ต้องไปเจ็บตี้มหาทวีเขียนแก้ว เพราะว่าตุ๊เจ้าบ่ได้แต่ง นี่บอกหื้ออาจ๋ารย์ได้เข้าใจ๋ไว้ก่อน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ดูราโสตุจนะสัปปุริสะตังหลาย อันมานั่งยังยายในงานตี้นี้ มีตึงเฒ่าแก่ป้อแม่หนุ่มสาว ใส่ชุดดำชุดขาวแผ้วพราวพิเล เพราะว่างานนี้โศกต้องหมองใจ๋ เพราะจากก๋านจากไปของนายบุญธรรม อุ่นเรือนได้พลัดพรากไป ต๋ายกลางไกลไปสู่โลกหน้า ป้อแม่ลูกหลานวงศ์ว น้ำปานพร้อมเปียงเฮียงนาทำบุญไปหากวดดวงวิญญาณของนายบุญธรรมอุ่นเรือน ได้ไปคำไปการในปูมหาป่าเศร้าจึงได้นิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าเอาธรรมมาเล่าสวดพระอภิธรรม เพื่อจะน้อมนำยังพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระจินวรพระมาสัมพุทธเจ้ามาปกใส่เกาเนื้อหัว หายมืดมัวดำกำเศร้าบ่ใจเอามาเล่าคือคนตายฟังสอนที่คนยังดินใด ตวงใดคนตายนั้นสาย เหมือนไม้เหมือนขอนเอาธรรมมาสอนที่ไหนจักโหยามเมื่อเป็นผู้เป็นคนบางพ่องก็บ่นำตัวตน ไปสากราบไหวเพราะจากนั้นไสพ่อแม่สันทาจงตั้งจิตใจเตียงมันอย่าเกิดอื่นอันฟังธรรมจึงจดจำเอาไว้ เอาเป็นไม้ไต่ส่องน้ำตางเมื่อชีวิตไว้บางไปนามบ่ตกต่ำจานแต่จะแล่นแน่ มนุษย์เฮาเกิดมาอยู่ห่วงกงกลางสังสารวันอุบัติเกิดขึ้นเตียวอยู่พื้นธรณี มีโศกีห้องให้โศกตกยากไร้แตกดับสลายมนุษย์ยิงใจสัตว์ตายตัวนาเป็นเจ้าฟ้ามหาเศรษฐี เป็นผู้ดีคนให้คนผางไล่คนงามคนล้างชามถ้วยถาดคนฉลาดบัณฑิตเป็นแผ่วบรรพชิตนักบวชก็หนีบ่พ้นจวดนอตั้งตาย บางห้องเป็นเจ้าเป็นนายสีแปดสีเก้าก็ยังบ่พ้นตุเจ้าจักปังสักคนไผเกิดก่อนมาลน ถ้าหน้าบุญเฮาหมดเสียงก็บ่ลบหลีกเลี่ยงไปในสมดังพระผู้ว่าในเก่าจีว่าจักลบหลีกเลี่ยง ไปบนหนอากาศพื้นมหาสมุทรนาคนางขีเอาคุณเขากิเลดงนาป่าไม้หมดโลกไตปัทเว ตึงบ่มีเป๋นไปบ่ได้ ป้อแม่ตี้ไหว้ศรัทธา ได้ฮู้ได้หันมา มันเป๋นเรื่องธรรมดา บ่ได้หยุดได้ขาด เอาผ้ามาปาดวางได้ใส่ศีล ศรัทธาตังหลายได้ยินพระสงฆ์องค์เจ้า ปากั๋นมาปลงสังเวชเศร้า ว่าตุ๊เจ้าพิจารณาภาปังสุคน ว่าอนิจจา วัตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชจิตวา นิรุชฌันติ จักแปลบรรยายขยายหื้อฟัง ร่างก๋ายของเฮานี้หนอ สังว่ามันบ่มั่น สังว่ามันบ่เตี้ยง ฮู้บิดเบี่ยงเปปัง เมื่อยังเกิดขึ้นมาแล้วก็ย่อมดับไป หมดลมหายใจ๋ บ่ต้วงบ่เด่น หมดขาดสิ้นกิเลสตัณหา หมดตุ๊กข์นานา ร้อยแปดพันเก้า สุขเตื้องเต้า ยาวจีวังแลนา จีวิตสังขาราโบราณนักปราชญ์มนุษย์ทงจานภาษา ต้านเปรียบเทียมมาเหมือนอยู่ก๋างภูผา สี่โลกกิ่งมาทับถมตั๋ว หน้าปุนดีกั๋วฮ้องบ่เป๋นไห้ จักเยียะอันใดเฉลยแก้ไข หื้อฮู้แจ้งถี่ คือได้แก่ธาตุตังสี่เน่อเจ้า คือธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ เผาไปใน หื้อเร่าร้อน หื้ออิดอ่อนกะยา ล่วงเลยลาแก่เฒ่า เจ็บปวดเข่าแข้งขา เจ็บหูเจ็บต๋า เจ็บสะปะนานา มันบ่เว้นบ่ละใผคนใด เหมือนภูเขาจากทิศตังสี่มาบดบีเหลือกแล้ว บ่ตันอยู่แผวเต้าเฒ่า ต๋ามกำบ่าเก่าเล่าอุปมา คนได้นานลาสามประมาท บ่ฮู้ใส่บาตรทำบุญ บ่ฮู้คุณของพระพุทธ หลงมนต์มกโดยกิเลสตัณหา ถูกอวิชชาเป๋นเครื่องปิดบังห่อหุ้ม มัวมืดกุม บ่ฮู้จุดหมาย หลงโลกลืมต๋าย หลงก๋ายลืมแก่ หลงผัวหลงเมีย ลืมแผวป้อแผวแม่ หลงเข้าของยิ่งแย่ ลืมศาสนา หลงมัวเมาตัณหากามแม่ บางพ่องจะปอลืมแก่ลืมเฒ่า กันว่าหลงลูกหลานตันเต้า บางพ่องก็จะปอลืมวัดลืมวา หลงไฮ่หลงนา ต๋ายไปก็เป๋นผีผ่อเฝ้านั้นแต๊จะแลนา รูปร่างกายาอินทรีย์ บ่ผิดเผือกเหือน มันก็เหมือนภาชนะหม้อไห มันบ่ใจ้เหล็กไหลตี้เปิ้นอวดเปิ้นอ้าง สนดับแตกบางเสียงสิ้นสลาย สมดังภาษิตติงกนิกายว่า สัพเพ เปตะปะริยันตัง มัจจานะจีวิตัง ไขความหื้อฟัง จีวิตของสัตว์ตังหลายเหมือนภาชนะหม้อดิน ย่อมแตกบิ่นบิ่งสลาย มีลวดมีลายตี้นายจ้างหม้อนั้นแล้ว ผ่อดีงาม เขียนลายคามรูปดอกงามล้ำหม้อก็หม้อบอนตา ต๋ามหลักวิจารณ์ตกแต่งต๋ามลักษณะแห่งไผมัน รูปผิวพรรณผิดแผกจัดจ๋ำแนกดีงาม บางพ่องรูปเลวทรามบ่ดีผ่อ ใหญ่น้อยก็บ่เหมือนกั๋น มันก็บ่ใจ้ของมั่นคันคงทนอยู่ได้ เป๋นของใจ๊ชั่วครั้งชั่วคราว บ่ยืนยาวไปได้ สัพพะเครื่องใจ๊ตังมวลต๋ามกฎขบวนของภวสังขาร โอปตินกสังขารตี้มีวิญญาณ อนุปตินกสังขารตี้บ่มีวิญญาณ มันก็บ่ยั่งยืนนานคงทนอยู่ได้ บ่ว่าต้นไม้ภูเขาหอเรือนเราตึกรามก่อสร้างย่อมแตกพังสลาย นักปราชญ์ตังหลาย มีพระบุญไพร่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตนเป๋นปิ่นเกล้าติโลกา เตสนาสอนไว้ว่าสัตว์โลกใต้นานา เอาสังขาราจีวิตฝังไว้ ทำถมอยู่ใต้ปฐวีแต๊จะแลนา แสดงพระธรรมเทศนาค่ำคืนนี้ หมายมีเจ้ามูลศรัทธาเจ้าข้า ครอบครัวของป้อลุงอินทาหินสวน ครอบครัวของนายทวีอุ่นเรือนเป๋นเก๊า เจ้าศรัทธาได้นิมันตนายังต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพมาแสดงพระธรรมเทศนา ค่ำคืนนี้จักประมวลเอาอานิสงส์ผลกรรมคุณงามความดีตี้หมู่เฮาเจ้าข้าได้สร้างสมกระตำ พร้อมกั๋นค่ำคืนนี้ อุทิศอานิสังสผล ผลบุญได้ไปผายโผดยังจิตวิญญาณ ของนายบุญธรรมอุ่นเรือนตี้ได้เถิงแก่มรณกรรมไปแล้ว แม้นว่าจิตวิญญาณแห่งต้านจะไปตกตุ๊กข์ได้ยากตัดตี้นึ่งตี้ตังใดก็ต๋าม บุญกิ๋นบุญตานตี้หมู่เฮาเจ้าข้าได้สร้างสมกระตำค่ำคืนนี้ จงเป๋นส่วนได้ไปหอบไปอุ้มเอายังจิตวิญญาณของนายบุญธรรมอุ่นเรือน หื้อได้ป๊นจากตี้ยาก พรากจากตี้ตุ๊กข์ผานปันเถิงเวียงปณิพพานเวียงแก้ว อันเป๋นตี้แล้วหน่ายจากสงสาร ก็มีโดยประก๋านดังได้แสดงมานี้จะแลนา นิฏฐิตัง ขีญาสังวรรณนา วิเศษจากห้องเหตุศาสนธรรมกำสอน ก็บังคมสมเร็จเสด็จ
อะระหะโต สัมมาสัม